อนนี่
แตกบักเอามาลงมาก็ว่าคือแตกมันกับมันแตกมาครับ
แตกมันคือบ่รับผิดชอบ
มึงทายยางไปยางมามึงยืนถ่ายอยู่นี่ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้
ก็ถ่ายเป็นวิดีโอ
ถ้าเป็นวิดีโอ เอ้ยวิแตกมุนหมดอีหยัง มันคือแตกมุนจังซี่
ไปเคลียร์ให้ยังบรรยาย
อันนี้อีหยังเนี่ย
ถ้วย
อันนี้อีหยัง ผ้าเช็ดตัว อันนี้กล่อง อีหยังนี่
ตาหัวมันเด้อ
มาม่า
หน้ากากไม้แขวนเสื้อ สั้น อันนี้มีซ้ำนี่
ไม่เห็นแต่ฟ้าสเปรย์
เอาใส่ไว้คือเก่าอ่ะ
ใส่ไว้อันนั้น อันนี้ก็มีคือกัน อันนี้อีหยังเนี่ย
ถ้วยใช่วะ
อ๋อแนวพัดไอติมไอติมพัด
ไอติมพัด
จ้ะ
อืม
เอาพูดละกล่อง
อันนี้ก็ผ้าเช็ดตัว
เฮ้ยไอเอาไปแช่เย็นไว้
อืมเอามา
ไม้แขวนเสื้อ
เอาไปเสียงงองอันเลยบ่
อันนี้ก็ผ้าเช็ดนี่ อันนี้แก้ว
ไอ้เสียวไปใส่จังไหนมันของน่าเจี๊ยบแหม
อันนี้ก็มีซ้ำนี่คือกันเอาอันนี้คือมีแต่กล่อง
กองเป่า
อันนี้กล่องเปล่า
หน้ากากอันนี้หน้ากาก
เออหน้ากากบ่มีมีแต่กล่องเปล่า
มันหลุดบ่
เฮ้ย สิรุดมาแต่ไสมีซ้ำนี่จะรู้บ่แม่นบ่มีนั่น หน้ากากบ่มี
นี่ยังน้ำยาปลาขนมตียาย
ขวดใส่อีหยังนั่นใส่ปลาสเปรย์นั่นน่ะ
อีหยังนี่ กวดใส่สเปรย์
นั่นดีนั่น
ซ้ำนี่ หน้ากากมีแต่กล่องเปล่าเด้อนี่
อ๋ออันนี้มันเป็นไอติมพัด
เออ
มันเป็นกล่องไอติมค่ะ
ก็คือเก่าหมด
อันนี้ก็คือกัน
อันนี้นี่ยัง
สั่นอีหยังบุ
มีกล่องไอติมพัดอีกแล้ว
หน้ากากกับกล่องเปล่าคือเก่าใหญ่
อันนี้กองหน้ากากกับกองเป่าโอ้ แน่นอนจ้ะวะ อ่า มันคือเก่า อันนี้แก้ว
นี่ยังมันใหญ่
ก็คือเก่าหมด
คือเก่า
นี่มันแม่อีหยัง
ใส่
กระปุกอีหยังอ่ะหมวงม่วงอะ
เนี่ย
อืม
แนวแค่ขี้หู
เนี่ยแค่ขี้หู
1,369 บาท
เนี่ย จำเนี่ย
อันนี้หน้ากาก
อันนี้มีหน้ากาก
นี่ก็พอดีนะกูสิกูขอด้วยนี่
อันนี้บ่มี มีอยู่สอง
กูสิใส่ไป
หน้ากาก
อันแม่
มีอยู่อ๋อมีอยู่สองอัน
มื้ออื่น
อีกอันนึงอยู่นี่
อันหนึ่งเออเอออันนี้มีแต่กล่อง
แม่ใจแล้วมันข้างนอกมันเป็นสีเหลืองเลยแม่
ดีบ่